สวัสดีครับผม 88 Fishing Camp ตกปลาเดินป่ามือสองญี่ปุ่นนะครับ คลิปนี้จะเป็นตะเกียง POWERMAX เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเคสนะครับ เคสฟองน้ำหรือว่าเคสอ่อนอะไรพวกนี้ครับที่เขาเรียกกัน มันก็จะช่วยป้องกันได้ระดับหนึ่งนะครับ ไม่เหมือนเคสพวกแข็งๆอะไรอย่างนั้นนะครับ อันนี้ก็โอเคนะครับ เวลาไปไหนนะแต่ว่าไม่ค่อยสมบุกสมบันเท่าไหร่นะครับ เพราะมันเป็นเคสอ่อนก็กันกระแทกระดับ ก็มาดูตัวตะเกียงกัน ตัวนี้ก็จะเป็นซิปรูดลงมาถึงนี่เลยนะครับ ด้านล่างเปิดแบบนี้ ด้านนี้ก็จะมีแบบช่องใส่ของนะครับ ไว้ใส่พวก ไส้ตะเกียงอะไรพวกนี้ อันนี้ก็จะเป็นตัวตะเกียง แล้วก็ด้านในก็จะมีคู่มือนะหรือว่าไดอะแกรมอยู่ในนี้ อันนี้ไม่มีไส้ให้นะครับ อันนี้ก็คือหน้าตาของตัวเจ้าตัวตะเกียง ก็จะมีการ์ดบังแสงเพิ่มมานะครับ อันนี้เป็น option นะครับ แถมมาในตัวนะครับ เป็นการ์ดบังแสงนะครับ ก็คือให้ใช้แสงด้านเดียวนะครับ แต่ถ้าอยากจะใช้แสงทั้งหมดเลยก็เปิดออกแค่นั้นเอง อันนี้ก็เป็นฐานไว้สำหรับใส่แก๊สนะครับ แล้วก็มันจะกางออกได้แบบนี้ มันจะกางฐานออกได้อีก ป้องกันเวลาวางแล้วมันล้ม นะครับผม ก็ เราก็จะวางไว้แบบนี้นะครับ อันนี้คือตอนมันเก็บนะแล้วจากนั้นเราก็จะมาใช้แก๊สเป็นแก๊ส POWERMAX นะครับ รุ่นนี้ไม่สามารถใช้แก๊สอื่นได้นะครับ นอกจากตัวมันเอง หรือถ้ามีหัวแปลงก็ใช้แก๊สอื่นได้นะครับ แต่ผมไม่มีนะ ก็คือต้องใช้ของมันเองนะครับ แล้วแก๊สมันสามารถเติมได้ไหมหมดแล้วอะเติมได้ครับนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้ามีอุปกรณ์เติมมีวาล์วเติมก็เติมได้ตลอดนะครับผม อันเนี้ยที่ร้านขายอยู่กระป๋องละ 800 1 แพ็ค3กระป๋องแบบนี้ 2,200 บาท ถ้ากระป๋องเดียว 800 แล้วก็มาดูวิธีการใช้งานนะครับ วิธีการใช้งานเนี่ยง่ายมากนะครับ กดเข้าไปนะครับ จากนั้นก็บิดบิดนิดเดียวเองนะครับ บิดแค่ให้มันตึงแค่นั้นเองครับ ให้มันไม่ก๊อกแก๊กนะครับ ให้มันไม่ขยับเนี่ย แล้วก็วางมันไว้แบบนี้ถ้าเอาสวยหน่อยดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมให้มันให้โลโก้มันอยู่ด้านหน้าโอเคนะครับ กดเข้าไปแล้วก็บิดครับ นี่มันก็จะดูสวยงามนะครับ โลโก้ก็จะอยู่ด้านหน้ากับเตา มี magneto นะครับผม วิธีใช้งานนะครับผม เปิด นี่นะครับนะครับ เป็น magneto นะ ถ้าไม่ได้จุดเลยมันก็จะติดยากนิดนึง แต่ถ้าจุดบ่อยๆมันก็ง่ายนะครับ เร่งหรี่นะครับ ให้แสงก็สว่างอยู่นะ ฮะ ให้แสงแบบสว่างใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้มันเล็กนะครับ มันจะ ดีไซน์มาคล้ายๆกับนอตตาตัวนอสตาแก๊สนะครับ ดีไซน์มาเหมือนกันเลย แต่ว่าขนาดมันจะเล็กกว่าแค่นั้นเองนะครับ ขนาดมันจะเล็กกว่า ใช้งานง่ายครับ ผู้หญิงก็ใช้ได้นะครับผม ใช้งานง่ายมากสะดวก เป็น magneto เปิดติดนะครับกลางคืนถ้าอยากได้สว่างข้างดวงก็ถอดกาดออกนะครับ ถอดไอ้กาดนี้ออกแค่นั้นเอง แค่นี้เองนะครับ ใช้งานสะดวก แล้วก็ขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับ เหมาะแก่การพกพา โอเค ก็คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ